สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel นะคะ วันนี้เราก็มีเหรียญโปรยทานนะคะ ลายน่ารักน่ารักค่ะ สวยงามมากค่ะ ทำไม่ยากจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะ ลองทำดูนะคะ คิดว่าทำได้ค่ะ ตรงไหนของ วิดีโอนะคะ ที่เพื่อนๆไม่เข้าใจ กดจุด stop นะคะ แล้วเข้าไปทวนดูใหม่อีกครั้งได้ค่ะ อุปกรณ์นะคะ มีกรรไกร ตังเหรียญ แหนบนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ตามงกุฎนะคะ ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ 65 เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะตัดออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ปลายแหลมค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ ความยาวของริบบิ้นนะคะ อาจจะเผื่อความยาวไว้นะคะ เพื่อง่ายในการดึงชายริบบิ้นค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่1นะคะ เส้นที่2นำของเส้นที่1ไว้ค่ะ เส้นที่3ของเส้นที่2ไว้นะคะ เส้นที่4ค่ะ สอดเข้าช่องด้านบนของเส้นที่1นะคะ ตามนี้นะคะ ในภาพไปค่ะ ในช่องของเส้นที่4นะคะ เราก็จะดึงเส้นที่3นี้ขึ้นมา ดึงขึ้นไปทั้ง2เส้นเลยค่ะ เส้นด้านยาวนะคะ เราจะให้อยู่ด้านบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฐานสีนะคะ เราจะมากระจายริบบิ้นนะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็น8เส้นนะคะ เริ่มต้นจากเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ด้านล่าง ดึงเฉียงขึ้นไปนะคะ เฉพาะเส้นบนเท่านั้น ในรอบนี้เราจะทำเฉพาะเส้นบนเท่านั้นนะคะ เส้นที่2ค่ะ ทำวนไปด้านขวามือนะคะ มองตามในภาพเลยนะคะ เราจะไปช้าๆค่ะ เส้นที่4นะคะ สอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ เรากระจายออกมาได้ทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเริ่มต้นที่เส้นที่1นะคะ จับให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่2นำมาทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นำมาทับเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ ด้านบนเราได้4เส้นนะคะ ด้านล่างเราก็มีทั้ง4เส้น ต่อไปเราจะทำให้ด้านบนเหลือแค่3เส้นนะคะ เราก็จะทำโดยการวางเส้นในสุดค่ะ วางลงไปค่ะ เส้นล่างเรานำขึ้นมา1เส้นนะคะ มาทับไว้ด้านบนค่ะ เส้นในสุดวางลงไปค่ะ เส้นล่างเรานำขึ้นมา เส้นในสุดเราวางลงไปค่ะ เส้นล่างเรานำขึ้นมา ในสุดวางลงไปค่ะ เส้นล่างเรานำขึ้นมาค่ะ ด้านล่างเราไม่มีแล้วนะคะ ด้านบนเรามีทั้ง4เส้น ต่อไปเราจะให้เส้นด้านบนนะคะ เหลือแค่3เส้น เราก็จะวางเส้นที่อยู่ในสุดลงมา เราจะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปช่องนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่2สอดเข้าไปในช่องเดียวกันค่ะ แต่ให้มาโผล่ตรงช่องที่2เห็นไหมคะ เส้นที่3ค่ะ สอดในช่องเดิมนะคะ แต่เราจะบังคับให้เขามาโผล่ตรงนี้นะคะ ช่องที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดึงชายริบบิ้นค่ะ ให้กระชับนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราพลิกขึ้นมานะคะ พลิกด้านนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ นับ 1 2 3 เส้นนี้นะคะ เราก็วางพาดมาหน้าเส้นที่3ต่อไปเส้นนี้ค่ะ เราวนไปด้านซ้ายมือนะคะ พาดหน้าเส้นที่3พาดหน้าเส้นที่3ค่ะ ทำวนไปค่ะ จนถึงเส้นนี้นะคะ พาดลงมาหน้าเส้นที่3ริบบิ้นเราก็จะเหลือแค่3เส้นนะคะ ด้านบน ขั้นตอนนี้เราจะมาทำเส้นนี้เลยค่ะ แล้วเราสอดเข้าช่องนี้นะคะ ที่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมา เห็นไหมคะเส้นที่2ค่ะ เข้าในช่องเดียวกันค่ะ แต่เราให้โผล่ช่องถัดไปนะคะ คือช่องที่2เข้าช่องเดียวกัน แต่ให้โผล่ในช่องถัดไปนะคะ เส้นที่3ค่ะ ช่องเดียวกันค่ะ แต่เราให้โผล่ช่องที่3นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับมาอีกครั้งนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เช็คดูนะคะว่าริบบิ้นเราพันหรือเปล่า ไปทางเดียวกันไหม ถ้าริบบิ้นนะคะ ถ้าไม่ผิดก็จะไปทางเดียวกันค่ะ เขาจะเฉียงไปทางเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาสอดเก็บนะคะ สอดผ่าน3เส้นค่ะ 1 2 3สอดตามแนวของริบบิ้นค่ะ ทำวนไปครบทั้ง8เส้นค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลย ดึงให้กระชับนะคะ หลังจากที่เราสอดเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ ริบบิ้นนะคะ ถ้าริบบิ้นเนี่ยจะ โค้งไปลักษณะนี้นะคะ แล้วเรามาสอดเข้าในช่องที่เรา เส้นที่เราทำค่ะ ในช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทำวนไปค่ะ เส้นที่2ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดที่เส้นของเขาเองนะคะ เส้นที่เราทำอยู่ เห็นไหมคะ เส้นที่3เส้นที่4ค่ะ เส้นที่5ให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยๆดึงนะคะ ทุกเส้นดึงให้กระชับค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากเราดึงกระชับแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่เส้นนี้ค่ะ เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ จับขึ้นมาค่ะ ลักษณะนี้นะคะ สอดไปค่ะ สอดไปตรงนี้นะคะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ในช่องของเขาเอง เห็นไหมคะที่เราสอดไปเมื่อสักครู่ เส้นต่อไปค่ะ จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ไม่ต้องดึงถึงกับให้ริบบิ้นเรายับนะคะ แค่ดึงให้กระชับเท่านั้น ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาตัดนะคะ ปลายริบบิ้นค่ะเราตัดออกเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะใช้ปืนกาวค่ะ เราก็จะติดมุกนี้นะคะ เราจะยิงกาวตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาส่วนเกินของกาวนี้ออกนะคะ สำหรับเหรียญนะคะ เราใส่ทีหลังได้ค่ะ ใส่ตามแนวนี้เลยนะคะ ถ้าใครจะใส่ตามแนวนี้ได้เลยค่ะ จะสาธิตให้ดูนะคะ ใส่ตามแนวนี้เลย สวยงามมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ